กลับเข้าสู่รายการ @Mocyc ครับ รายการ2ล้อของคนที่เขามีหัวคิดชื่นชอบหลงไหลในเรื่องของการดีไซน์ แน่นอนทุกครั้งเราบอกเสมอครับว่าการดีไซน์การออกแบบอะไรก็ตามแต่ฮะ จะมีกี่ล้อสิ่งสำคัญที่สุดคือออกแบบอย่างแรกคือต้องใช้งานได้ ประสิทธิภาพในการขับขี่ต้องมี safety ต้องมา และที่สำคัญมันต้องบ่งบอกถึงสไตล์ และเดี๋ยวนี้ครับต้องบอกเลยว่ารถอีกหนึ่งค่ายที่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัว และคุณผู้ชมเนี่ยได้ชมก่อนใครแน่นอนครับ ที่นี่ @Mocyc วันนี้ครับคาวาซากิเปิดตัวอีกแล้วกับ Kawasaki Ninja 300 แต่แน่นอนครับ 250 ไป 300 อะไรแตกต่าง อะไรเพิ่มเติมและขับขี่ดีขึ้นหรือไม่ไปคุยกับพี่เขาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนัทครับ
นะครับให้พี่ชายแนะนำตัวกับแฟนรายการนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมชานรงค์นิ่มบุญนะครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ ใน รถของคาวาซากินะครับ
ครับผมอ้าวก่อนอื่นเลย 250 ไป 300 สิ่งที่แน่นอนเลยทุกคนรู้คือ CC แต่ CC ที่เพิ่มขึ้นมันให้อะไรบ้างครับพี่ชาญ
ครับ ผมต้องเกริ่นเรื่อง CC ก่อน เพราะหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าCC
ครับผม
เนี่ยคือการเพิ่มกระบอกสูบ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
แล้วกลัวว่าจะเข้าใจผิดกันแบบนั้น
<laughs> ใช่จริงๆแล้วตัว
นะครับ
250 ขยับมาเป็น 300 เนี่ย
ครับ
ตัวลูกสูบยังใช้ลูกสูบเท่าเดิม
ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่
ทุกลูก ไม่ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ลูกสูบเท่าเดิม
ครับ
ก้านสูบสั้นลง
เขาเรียกว่าช่วงชักที่เยอะขึ้น
<laughs> มันมีระยะชักสั้นลงทำให้มันหมุนได้เร็วขึ้น
ครับผม
แต่ที่เราเพิ่ม CC เพิ่มจากไหน เพิ่มจากการเยื้องศูนย์ของตัวข้อเหวี่ยง เพราะนั้นมันก็จะทำให้ ระยะ ของก้านเนี่ยยาวขึ้น
คือเรียกว่าลงมาปุ๊บซีซีมันเยอะขึ้นออกมางั้นเถอะ
นะครับ ใช่ถูกต้อง
นะฮะ 50 ซีที่เพิ่มมาตรงนั้น
เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่คาวาซากิมีการปรับปรุงใหม่หมด
ครับ
เพราะนั้น ตัว 250 จะขยับเป็น 300 ซีซีเนี่ยไม่สามารถ ทำได้เลย เพราะต้องเปลี่ยนตั้งแต่ข้อเหวี่ยงก้านสูบขึ้นมาเลย
นะครับ นะฮะแต่ถ้าเกิดมีคนบ้าอยากจะเพิ่ม
นะครับ <laughs> คงต้องยกเครื่องแล้วครับ
นะฮะต้องไปยกอย่างนั้นแทน
อันนี้คือเรื่อง
นะครับ
CC นะครับแต่ส่วนที่เปลี่ยนแปลงต้องบอกว่าเรื่องการขับขี่ของตัว 300 เนี่ยจะทำให้การขับขี่ที่สนุกสนานมากขึ้น
ครับ
เพราะหนึ่งเรามีเรื่อง slipper clutch slipper clutch โดยปกติแล้ว
มันแตกต่างจากของเดิมยังไงของเดิมเป็นคลัตช์แบบไหนยังไงครับพี่ชาญ
ของเดิมเนี่ยเป็นคลัตช์ธรรมดานะครับแต่บอกว่า slipper clutch เนี่ยมันคือเรื่องความปลอดภัยของการขับขี่ด้วย
ครับ
เวลาคุณนัทขี่มาใช้รอบสูงๆแล้วมีการ change เกียร์ จะมีอาการล้อล็อก
เวลาตบเกียร์ลงใช้
เป็นการล้อล็อก
engine brake บาง ครั้งเนี่ยล้อจะอิ๊ดอิ๊ดอิ๊ดอย่างนี้
engine brake อันนี้ไม่มีการเลยไม่มีอาการนี้เลย
ไม่มีเลย เรียกว่านุ่มนวล
นุ่มนวลนะครับซึ่งปกติแล้วมันจะใช้กับรถสปอร์ตขนาดใหญ่
ครับผม
นะฮะตัว slipper clutch นะครับอันนี้คือส่วนที่มันเพิ่มเติมเข้ามา
ครับผม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่อง ABS
อันนี้เติมเข้ามาเลยนะ
เติมเข้ามาเลยครับ
ครับและที่เติมเข้ามาอีกครับเห็นว่าม้านี่ขยับขึ้นด้วยกับ
ฮะ
50 cc ที่โผล่มา
<laughs> ใช่ม้าตัวนี้ก็ที่บอกว่ามันเพิ่มเพราะว่าในส่วนของก้านสูบที่ทำให้มันเล็กลงนะครับ
ครับผม
ทำให้มันสั้นลงอ่ะพอสั้นลงปุ๊บเนี่ยม้ามันก็เลยตามมาเพราะนั้นเนี่ยของเดิมเนี่ย250เนี่ย31ม้า
ครับ
ตัวนี้39ม้าครับขึ้นมา8ตัว
กับน้ำหนักตัวที่ถือว่าไม่เยอะมากนะต้องบอกว่าเป็นรถที่เบามากนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับน้ำหนักตัว8ม้าที่โผล่มาอย่าคิดว่าน้อยนะ8ม้าบนรถที่เบาขนาดนี้นี่ถึงกับรู้สึกได้เลยนะฮะว่ามาแน่
ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะครับอ้าวถามนิดนึงครับพี่ณวันนี้เองในส่วนของการปรับเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นอย่าง Slipper Clutch เอง
ครับ
ABS ที่ถูกใส่เพิ่มเติมเข้ามานะครับถามว่าณวันนี้ราคาขายตอนนี้ที่มันต้องปรับขึ้นอยู่ที่ประมาณ
ครับต้องบอกว่าขึ้นมาอีกจากของเดิมเนี่ย20,000 บาทเอง นะครับจากของเดิมเนี่ย162,500
ครับ
ขยับมาเป็น182,500 20,000เนี่ยคุณได้สมรรถนะได้
Slipper clutch ได้ CC
ระบบ เบรกที่สมบูรณ์
แล้วก็ระบบเบรก ABS
ถูกต้อง
ถามว่าคุ้มไหมพี่
โอ้โหผมว่าเกินคุ้มครับ เกินคุ้มจริงๆ
นะฮะ สิ่งสำคัญที่สุดครับ CC เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นถามนิดนึงอัตราเร่งตอนนี้แตกต่างจากเดิมขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าถามว่าจากเดิมเนี่ยผมว่า 30% ขึ้นแน่นอน
โอ้โหมาขนาดนั้นเลยฮะ
เพราะว่าเรื่องอัตราเร่งต่างๆของรถเนี่ยตกใจเลยครับว่าเอ้ย
ฮะ ครับผม
นี่มันคือ300นะครับนะมันคือ300ทำไมอัตราเร่งมันขึ้นสูงเหลือเกินแล้วก็
ถูกต้อง
top speed ของตัวนี้ต้องบอกว่าที่จริงๆแล้วต่างประเทศมีโอกาสใช้ก่อนเรานะครับ
ครับผม
แต่บ้านเราเนี่ยเอเชียเนี่ยประเทศไทยเป็นเจ้าแรกที่มีโอกาสได้ใช้ตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
ต่างประเทศที่เขาเคยทำความเร็วกันเนี่ยต้องบอกว่า190 up นะครับ
190ขึ้นเลยเหรอครับ
ครับใช่ครับสำหรับตัวนี้
ต้องเค้นไหมต้องรอไม่ต้องเลย
นะครับ ไม่ต้อง วิ่งธรรมดาเลยครับวิ่งธรรมดาเลยนะครับ
เข็มนี่มาอย่างนี้เลยพาดอย่างนี้มาเลย
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับในส่วนของตัวหน้าปัดเองระบบไฟฟ้าเองมีอะไรที่แตกต่างจากตัว250บ้างไหมครับพี่
ยังใช้เหมือนเดิมครับยังใช้ระบบ การทำงานเป็นดิจิตอลต่างๆพวกนี้ยังเหมือนเดิมยังคงเอกลักษณ์เดิมเพราะว่ารูปแบบโฉมเนี่ยต้องบอกว่ามันเปลี่ยนโฉมไป
ครับผม ครับผม
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่เปลี่ยนโฉมใหม่หมดเลยนะครับแต่ในส่วนของตัว
ครับ
2014 เนี่ย
ครับผม
มันจะเปลี่ยนก็คือเรื่องลาย Special Edition เนี่ย
ครับผม
ต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าทางยุโรปทางอเมริกา
ครับ
จะมีโอกาสใช้ Special Edition เนี่ย2ลายเท่านั้น
แต่ของเราประเทศไทย
3ลายเลยครับ
ใส่เข้าไป3ลายคำว่า Special Edition คือลักษณะการคาดสติ๊กเกอร์แบบนี้
<laughs> เต็ม ถูกต้องครับซึ่ง3ลายเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับคุณนัทลองดูว่าลักษณะการคาดลายของสติ๊กเกอร์นั่น3สี3แบบเลย
นะครับ นะครับ
นะครับ
ซึ่งในตัว300มีให้เลือกทั้งหมดกี่สีครับพี่ชาย
3สีครับ
มีขาว
ขาวส้ม
แล้วก็สีสัญลักษณ์เรา
แล้วก็ สีเขียวถูกต้องครับใช่ครับ
สีเขียวนะครับอ้าวถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่บังเอิญว่าโอ๊ยตายแล้วแล้วเราจอง250ไปแล้วเรื่องอย่างนี้ทำไมมีการปรับเปลี่ยนโฉมเราทำยังไงครับพี่ชาย
ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ย250เนี่ยหมดสต็อกทั่วประเทศแล้วนะฮะ
หมดแล้วเหรอพี่
หมดแล้ว
อ๋อ
ไม่มีแล้วครับ250ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นในกลุ่มของลูกค้าที่จองอยู่
อ่า อ่า
คุณสามารถที่จะโทรไปที่ร้านแล้วเสร็จแล้วก็ทางร้านเนี่ยหรือไม่ทางร้านจะติดต่อมาแล้วบอกว่าเพิ่มซีซีให้เรา
อ่า อ่า
นะครับเพิ่มซีซีเลยเพราะว่า250ไม่มีแล้วครับตอนนี้ประเทศไทย
ไม่มีขายแล้ว
ไม่มีขายแล้วครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีการดูแลเรื่องสต็อกของลูกค้าที่มีรถอยู่ด้วย
อ่าอ่า
ถ้าเกิดไม่มีปุ๊บนั่นแหละครับเรา300ลงได้เลย
อ่า
เพราะฉะนั้น อัพซีซีให้ลูกค้า
คือต้องบอกว่าใครที่จองไปแล้วแต่ยังไม่ได้รถปรากฏว่ารถหมดก่อน
ครับ
ถือว่าอาจจะเป็นโชคดีของคุณแล้ว ที่คุณจะได้ขยับซีซีแต่ต้องจ่ายส่วนต่างเอง
<laughs> ใช่ครับถูกต้องครับ
20,000 บาท
ครับ
นะครับซึ่งก็ถือว่าไม่หนักหนาสาหัสนะกับสิ่งที่ได้กลับมาตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนที่ถือ250อยู่อาจจะรู้สึกว่า
ครับ
เอ๊ะ
ตอนนี้เขาเป็น Special Edition ไปแล้วครับ
ทำไมไม่บอกกันว่าอะไรแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้เองสมมุติว่าไปที่ศูนย์คาวาซากิเขามีรับ turn ไหมพี่
ก็มีครับที่ศูนย์บริการศูนย์คาวาซากิโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยก็จะมี2
ครับ
dealer ใหญ่นะครับก็คือที่ย่านฝั่งธนก็จะมีของโมโตฮอลิก
ครับผม ครับผม
นะแล้วก็ทางสุขาภิบาล3ก็จะมีของเรียวมอเตอร์สปอร์ตนะครับก็สามารถที่จะไปพูดคุยนะครับแล้วก็จะ
ครับ ครับผม
up CC ยังไงก็สามารถที่จะคุยได้
นะครับคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยภาพรวมสิ่งที่แตกต่างมามีทั้งหมด3อย่างที่เห็นชัดเจนนะครับอย่างแรกคือเรื่องของ
นะครับ
CC
ครับ
อย่างที่2คือ Slipper Clutch อย่างที่ 3คือระบบเบรกที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นกับ
ครับ
ABS
ถูกต้องครับ
นอกนั้นครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโช้คที่เป็น telescopic คู่หน้า
อืม
นะครับหลังเป็น mono ใช่ไหม
ครับ
นะ mono ตัวนี้ก็ยังเรียกว่าเหมือนเดิม
อ่า ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวางใจได้ครับก็ต้องบอกว่า
ถูกต้องครับ
182,500 บาทตอบโจทย์กับการใช้งาน
ครับ
CC ขับสนุกขึ้นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตัวรถเอง
ครับ ความปลอดภัย
ความปลอดภัยมาเพิ่มเติมซึ่งถือว่าเดี๋ยวนี้ฮะการดีไซน์มอเตอร์ไซค์มันต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ครับ
นะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมที่สนใจอยู่อยากจะทดลองขับขี่ตอนนี้มันไปทุกโชว์รูมทั่วประเทศไทยยังครับพี่ชาญ
ไปครบหมดแล้วครับไปครบหมดแล้วแล้วก็สามารถที่จะทดสอบขับขี่ได้เพราะว่าโชว์รูมของคาวาซากิเนี่ยทุกโชว์รูมเราเนี่ยเราก็จะเน้นเลยว่าลูกค้าที่เข้าไปที่โชว์รูมแล้วเนี่ยต้องสามารถที่จะขอทดสอบขับขี่รถได้
ครับ ครับ อย่างนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับอย่างที่นี่เองนะเรามาทุกครั้งเลยที่ศูนย์คาวาซากิพระราม 9 เห็นมีจอดเรียงรายให้ทดลองขับขี่อยู่ประมาณ3คันเลยเหรอพี่
อืม ครับ
นะครับ
ครบทุกสีครับครบทุกสีเลย
ครบทุกสีฮะคุณอยากจะรู้ว่า
ครับ
acting ของคุณครับบุคลิกของคุณมันเข้ากับสีไหน สีส้มไหมดูฉูดฉาดอย่างนี้นะครับสีเฉียวๆหรือว่าสีขาวแบบสำอางเล็กๆ ก็มีให้ทดลองได้ acting ถ่ายรูปเอาไปถามแฟนถามเพื่อนกันเหมือนกัน <laughs> นะครับถ้าหากว่าซื้อตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรยังไงไหมพี่รวมไปถึงแน่นอนครับอัตราดอกเบี้ยมีมั่งไหมฮะคาวา
โอเค คุณนัทมากี่รอบผมก็ต้องตอบเหมือนกันทุกครั้งนะครับก็คือซื้อรถแล้วได้รถ
ครับผม นะฮะคือ
<laughs> ราคา
ไม่มีโปรโมชั่นราคาเนี่ยเป็นมาตรฐานทั่วประเทศ
ทั่วประเทศถูกต้อง
ดาวเท่าไหร่ยังไงครับพี่ชาญครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวนินจา250ก็ดาวตั้งแต่ 10% นะฮะนินจา250นี่ดาวตั้งแต่
ฮะ
10% แล้วก็ดอก
ก็ดาวหมื่นบาท
ครับใช่ครับ
ดาวประมาณ 18,000
ก็สามารถที่จะมาพูดคุยในส่วนรายละเอียดได้
ครับผม
นะครับแล้วก็ราคาเงินดาวเนี่ยมันเป็นราคา rate ที่ทาง ไฟแนนซ์เนี่ยเขารองรับกับรถคาวาซากิอยู่แล้วนะครับตัวนี้
ครับผมนะฮะก็ถือว่าดาว 10% ถือว่าไม่แพงนะครับรวมไปถึงรุ่นอื่นๆมีให้เลือกเยอะมากมายนะครับคือต้องบอกว่าถ้าหากว่ามาที่คาวาซากิพระราม 9 เองคุณจะรู้ได้เลยว่าคาวาซากิมีรุ่นเยอะมากและที่สำคัญที่สุดคือที่นี่มีทุกรุ่น
ถูกต้องครับ
นะครับรวมไปถึง
ให้ทดสอบขับขี่ด้วย
ถูกต้องครับข้างหลังที่เราเห็นนี่นะฮะไม่ว่าจะเป็น Versys นะฮะแล้วก็
เออ
ER6
อืม
นะครับอย่าง KLX อะไรก็ตามแต่มีทุกรุ่นให้คุณได้ทดลองขับขี่อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของคนที่จะซื้อมอเตอร์ไซค์ครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์บางครั้งเนี่ยเราเห็นโอเคสวยแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะเข้ากับเรา
ครับ ครับ
สรีระเราน่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ที่สุดกับการใช้งาน ในเมื่อถึงนี้อยากจะให้พี่ชายแนะนำนิดนึงครับถ้าหากว่าอยากจะเริ่มต้นซื้อมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
ครับ
บางคนเห็นเนี่ยผมบอกเลยว่าโดยส่วนตัวผมชอบมากหน้าตามนเฉียวเหลือเกิน
หน้าตาใช่ครับ
นะฮะมีวิธีแนะนำในการเลือกซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เหมาะกับตัวเองยังไงครับพี่
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมว่าจุดเริ่มต้นของคนที่จะขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ครับ
ก็แน่นอนละต้องมีทักษะการขับขี่มอเตอร์ไซค์ในระดับหนึ่ง
ครับผม
นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นลักษณะของรถสปอร์ตนะครับนะตัว250เนี่ยมันคือโจทย์หนึ่งที่
ครับ
ควรจะเริ่มต้น
อืม
ที่250
ครับ
นะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานที่มันสามารถควบคุมได้ง่ายเป็นรถที่น้ำหนักเบานะครับยิ่งตัว300เนี่ยมันมีระบบความปลอดภัยเรื่อง
อืม ครับผม
ABS
ครับ
เดี๋ยวคุณนัทลองขี่ดูคุณนัทจะเห็นข้อแตกต่างเจอทรายเจอกรวดคุณนัทเบรกเลย
ป๊าบลงไปนี้เลยไหมฮะไม่มีเลยนะฮะ
ไม่มีสะบัดเลยไม่มีเลยครับนี่คือข้อดีของตัวระบบ
สบายเลย
ABS นะครับ
ABS คือ Anti Lock Brake System ไม่มีเบรกแล้ว
ไม่มี
แบบเป๋ไม่มีเขาจะตึ๊ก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 มันจะ control ได้อยู่
ใช่ นั่นแหละครับเพราะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าตัว300เนี่ยคือตอบโจทย์กับผู้ที่เริ่มขับขี่
นะฮะ อืม
มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราก้าวกระโดดไปที่650ไปที่ตัวพันมันก็จะทำ
636 เร็วๆนี้800ไวๆนี้อะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะมีการ control ได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับพี่ชายครับ
ทำนองนั้นครับทำนองนั้น
นะฮะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่ชายเป็นอย่างยิ่งขอบคุณมากครับ
ยินดีครับคุณนัทขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับก็นั่นเชื่อนะครับว่าถ้าหากว่าใครที่สนใจกับตัว Ninja 300 นะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่คาวาซากิพระราม 9 หมายเลขโทรศัพท์ครับพี่ชาญ
ครับ02ครับ 2461510
ครับผม นะครับก็เปิดทุกวัน
นะครับ ทุก
จันทร์ถึง
หยุด วันเสาร์ครับจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์1วันครับ
นะครับ ก็เรียกว่า 6 วันเต็มต่อสัปดาห์มาได้เลยที่นี่มีทุกรุ่นให้ทดลองขับขี่อย่างแน่นอนนะครับอ้าวเดี๋ยวช่วงนี้พักแป๊บนึงฮะเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาชาวแอดมอไซค์ไปไหนห้ามเปลี่ยนช่องแต่ว่ายังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาวสองล้อเช่นเดิมครับ